เอาล่ะ จะเล่าสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ โอเค เรื่อง คนละแวกแถวๆตำบลนู้นน่ะ โอเค ก็คือมีคนฆ่าตัวตายหลายคน โอเค ก็คือมีบ้างก็มีรู้จักบ้าง ไม่ เอ่อ ไม่รู้จักบ้าง สนิทบ้าง ไอ้ไม่สนิทบ้าง โอเค เข้าใจ คนแรกเป็นผู้หญิง โอเค เป็นรุ่นแบบ เป็นรุ่นแบบแม่เรา โอเค ก็คือฆ่าตัวตายนั่นแหละ โอเค แต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเขาฆ่าตัวตายอะไร โอเค แต่ว่า <coughs> ฉันอะไม่รู้หรอกตอนแรก โอเค แต่ว่าทีเนี้ยมีแบบญาติผู้ใหญ่มาแบบบอกว่า เออทำไมเขาฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย โอเค ก็คือ <coughs> เขาไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าหรอก เขามีปัญหาชีวิตตาย โอเค ก็คือแบบ เขาเรียกอะไรกินยาตายอะ เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ <coughs> อันเนี้ยคนแรก โอเค ก็คือเราไม่ใช่เป็นสาเหตุที่เขาตาย แต่แต่เขาตายก็คือ เขาแบบว่ามีปัญหาชีวิตเราก็ตายเอง โอเค เข้าใจป่ะทุกคน เออ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับใครหรอก ทีนี้ จะเล่าให้ฟังว่า เออ <coughs> แล้วทีนี้ก็ เขาเรียกอะไร คือหลายคนอาจจะฟังมาตำนาน กูก็เออ กูก็ไม่รู้นะ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเขาเล่าถูกหรือเขาเล่าผิด แต่อันนี้ขอเล่าเองด้วยตัวเอง โอเค ก็คือ เดี๋ยวอันนี้ผ่านไปแล้ว คนที่คนที่สองเป็นผู้ชาย โอเค เป็นรุ่นน้องฉัน โอเค เป็นรุ่นน้องฉันแบบ อายุประมาณเท่าๆน้องฉันคนกลางแล้วกัน โอเค ประมาณ เอ้ย ประมาณคนเล็กแล้วกัน โอเค ก็คือผูกคอตายทุกคน อือฮึ ฉันน่ะไม่รู้หรอก อันอันเนี้ยฉันก็แบบเหมือนแบบ เออเขาเรียกอะไรเฮ้อตอนเด็กๆก็คือ เคยแบบว่าน้องเคยแบบว่าพูด เฮ้ยน้องว่าไงอะไรเงี้ย แบบเอ็นดูแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเขาเรียกอะไรเป็นน้องอะเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นรุ่นน้องอะเนาะ แล้วทีนี้ก็คือแบบ คืออยู่ยังไงไม่รู้อะเขาย้ายไปไหนไม่รู้แล้วทีนี้ก็คือได้ยินข่าวว่าเขาผูกคอตายโอเค อ่าฮะเป็นผู้ชาย แต่ว่าเอ่อก็คือยายฉันเนี่ยมาบอกโอเคก็ประมาณว่ายายมาบอกเอออะไรเงี้ยว่าเขาตายแล้วนะอะไรเงี้ยเออ แล้วคนที่สาม มีคนที่สามเหรอ ก็ประมาณนี้แต่ว่า เชื่อว่าหลายคนน่ะ โอเค ก็คงจะได้ฟังเรื่องราวประมาณนี้อะมาแล้ว แต่ว่าก็คือ ไม่ใช่ว่าเราอะไปรู้จักเขาหรือว่าไปจีบเขาแล้วเขาตายคือไม่ใช่นะโอเค หลายคนอาจจะฟังมาผิดๆก็คืออันนี้จะเล่าให้ถูกๆว่าโอเค ก็คือเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาตายเขาตายเองโอเค ก็คือประมาณนี้แหละ เออ แล้วทีนี้ก็มีอีกคนหนึ่งโอเค เป็นผู้หญิงคิดว่าเออผูกคอตายโอเค ก็คือเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า เออก็รุ่นรุ่นคนนี้ก็รุ่นรุ่นน้องคนกลางโอเค น้องคนกลางของฉันเนี่ย ก็เป็นน้องฉันประมาณหกสิบปีปะป่ะเอ้ยปะป่ะปะนะ หรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเค ฉันก็แบบ เออ แล้วทีนี้ก็แบบมีคนมาบอกว่าเขาผูกคอตาย แต่ฉันไม่รู้ว่าเขาตายเพราะอะไร ทุกคนเข้าใจ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับฉันหรอก ไม่ได้เกี่ยวว่าฉันไปด่าเขาหรืออะไรงี้แหละ คือก็ไม่ได้สนิท ก็พูดง่ายๆคือไม่ได้สนิท แต่ว่าถ้าถ้าคนละแวกแถวตำบลนั้นน่ะตายอย่างเงี้ยเขาก็จะคือปากปากต่อปากเนาะปากต่อปากแล้วก็เขาจะรู้กันหมดเลยประมาณนี้แหละ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เออ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วบ้านฉันเนี่ย หมายถึงว่ายายฉันตาฉันเนี่ยก็มีคนนับถือเยอะอะไรเงี้ยเขาก็คงมาบอกอะไรเงี้ยแหละ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะทุกคน เออ อันนี้ก็คือตำนานนั่นแหละ แต่มีหลายคนอาจจะไปเล่าจะไปฟังผิดๆ ก็คือคนที่ผูกคอตายเนี่ยเคสเนี่ย ก็คือแม่ของเขาอะรู้จักกับคนที่มีแบบ อ่าเขาเรียกอะไรชื่อเสียง โอเค ก็คือประมาณนี้แบบ ในวงอะคนในวงอะเออในระดับหนึ่งโอเค ก็ประมาณนี้แหละ เหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นคนที่ชื่นชอบ ประมาณเนี้ย เป็นเป็นแฟนที่ชื่นชอบเขาประมาณนี้อะประมาณเนี้ย โอเค แต่ว่าเราก็จะไม่บอกว่าใครเนาะโอเค ก็คือ หมายถึงว่าก็คนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรแบบ แบบ ดังแบบว่าในในชาวบ้านเขารู้อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย ทุกคนแบบ แบบบ้านๆอะ โอเค ก็ประมาณเนี้ยแหละ เออ แล้วทีนี้ก็ประมาณนี้อือฮะแต่ก็พอดีอะมีคน mention นะว่า mention ว่าอะไรเป็นอะไรเงี้ย <clears throat> มาเขาเรียกอะไรอะ <clears throat> อุ๊ย ที่ที่แบบเอ่อเสื้ออะไรที่แบบมันเป็นแบบนี้อะเสื้อเสื้ออะไรไม่รู้อะเป็นเป็นแบบนี้เขาเรียกอะไรเสื้อ เสื้อมักกะแหล่งเหรอเออประมาณเนี้ย เออ นั่นแหละ ฉันก็จะบอกให้ฟัง เออ พอดีก็มีคนแบบถามว่าประมาณนี้ ฉันก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เออ เนี่ยความจริงเป็นยังไง สรุปฉันก็ไม่ได้รู้ ไม่ได้สนิทกับเขาเป็นการส่วนตัวที่จะจะไปรู้ว่าททำไมเขาถึงตาย โอเค ก็คือประมาณนี้แหละ ก็คือก็ไม่รู้อะเพราะว่าตอนที่เขาเสียเขาตายเนี่ย เราอะอยู่เมืองนอกแล้ว ก็คืออยู่อังกฤษน่ะ ไม่ได้อยู่ที่ไทย ก็เลยไม่ได้รู้อะไร โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ ก็เล่าประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ ก็เลยรู้ว่าอย่างนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ถามสาเหตุอะไรกันหรอกหรอก พอดีญาติอะมาบอก เออ ว่าเนี่ยเขาแบบเสียอะไรเงี้ย เออ แล้วก็เฮ้ย อะไรวะ เป็นเพราะอะไรวะ คือปัจจุบันก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร โอเค <laughs> ก็คือนั่นแหละ ก็ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก คือไม่รู้ก็ ไม่รู้ก็คือไม่รู้แค่นั้นเองจบ <laughs> เออ ก็คือเล่าประมาณนี้ทุกคน เออ นี่แหละ อืมแต่ทำไม ทำไมเขาเขาตายคนเขาตายเยอะเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรโอเค เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยนานแล้วไง ก็เลยไม่รู้ว่า เออเขาเป็นอะไรตายเขามีสาเหตุอะไรที่ตายอะไรเงี้ย ถ้าอยู่แถวนั้นก็พอจะรู้เนาะแต่ว่าก็คือไม่ได้อยู่ที่อังกฤษแล้วอะเออไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้วไง ก็เลยไม่ได้รู้อะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวก่อนมันจะเบลอๆนิดนึงโอเค ก็คือนั่นแหละ ก็คือประมาณนี้ก็คือสรุปก็คือไม่ได้เกี่ยวกับฉันหรอกเพราะฉันน่ะไม่ได้รู้ว่าอะไรยังไง เพราะฉันย้ายมาอังกฤษนานแล้ว เออ ก็จะพูดประมาณนี้เล่าประมาณนี้ โอเค